น้ำติ่งๆอยู่พุ่นครับผมพุ่น น้ำ แมนบ่ เอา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 แล้วหลังนี้เอาแล้วนะครับ เสียงดิ้นน้ำหลังครับผม เอาเอาเอาเม่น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 ถึกแล้ว โอ้โอ้โอ้ หลุดซะละ โอ้หลังนี้ก็ถือครับผมนั่นนั่นนั่นโอ้โหโอ้โหทรงแห้งแต่ละ อ่ะเดี๋ยวที่เขาบ้านแล้วครับผม ครับก็สวัสดียามแลงครับผมสุผู้สุคนมื้อนี้กับพาเลาะทงเลาะทาหาปักเบ็ดนะครับผมมื้อนี้เอาเบ็ดมาสามสิบนะครับสามสิบหลังกับเหยื่อปลาเข็งนะครับ ไปหาปลาเข็งมาได้บ่หลายนะครับผมพอได้ใส่เนาะครับเนาะ มาหมายของที่เคยได้ปรากฏหลายๆนะครับผมบ่รู้ว่ามันยังมีอยู่บ่เนาะครับเนาะจังใดก็ลองใส่เบิ่งนะครับสำหรับเหยื่อปลาเข็งใส่เลยครับผม ช่วงนี้ค่ำเร็วครับหกโมงครึ่งหกโมงกว่าๆนี่ก็มืดแล้วครับ นี่ครับเหยื่อปลาเข็ง ปลาหมอน้อยนะครับผมเกาะหลัง คือเก่าครับผมนี่ หมายปักเบ็ดช่วงนี้บ่ค่อยมีครับผมก็วนมาหมายเก่าๆนะครับ มีปลาบ่นะครับ นี่หลังหนึ่งครับผม ปลาเข็งตัวใหญ่นะครับมื้อนี้ ใส่ได้สูตรฮอดนี่ครับผมไปพุ่นเพื่อนใส่แล้วนะครับ <laughs> นั่นเห็นเพื่อนใส่เปลี่ยนเหยื่ออยู่นั่นครับ กลางกอไผ่นะ สงสัยได้คืนลงไปทางล่างนะครับผม ใส่ลงมาทางล่างหมองหกนี่นะครับผม อันนี้ปากท่อนะครับเนี่ยปลาสวบดีอยู่ครับปากท่อ มีมองปากว่าเนี่ย ฮะครับผมเดี๋ยวผมไปใส่เบ็ดให้มันแล้วนะครับเนาะ ตะเวนก็ใกล้ตกดินแล้วครับผมค่ำเร็วๆนะครับช่วงนี้ ก็ล้อรุ่นนะครับผมช่วงหัวค่ำนะครับ กสิมานบ่ หม่องที่เคยใส่นั่นเพิ่นใส่ปักอยู่พอดีนะครับผมก็เลยต้อง ไปใส่หม่องที่มัน หกๆแน่นะครับหมายนี่ทางล่างนี่มันหกนะครับกลับคืนมาหลังนี่ดิ้นแล้วครับผม อืมกระโดดเลยครับผม ขอปอกมาแล้ว ตัวแรก นี่ครับผม มันมัน หามันมันนะครับ ใส่กำลัง ตากแดด นี่ เสียงดิ้นน้ำหลังครับผม กำลังเปลี่ยนเหยื่อนะหลังเนี่ยแม่นบ่ อ๋ออ๋อแม่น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 ถึกแล้ว ถึกแล้วครับผม คอคอ อืมอืมอืม อืมนี่ ใส่งาม ฮะ นี่ครับผมปลาเริ่มกินแล้วครับเริ่มมืดลง ใช่เดียวกันนะครับเนี่ย นี่ เอาละ สองตัวนะครับ ข้างหน้านี่ก็เอาแล้วครับผม ก็ ใส่ปอก นี่ นี่ได้แล้วครับผม เอาละ สามตัวแล้วครับผมยางกลับมา ขากลับ รอบแรงหัวค่ำนะครับผม นี่โอ้ เจ๋วอยู่นะครับ ขาย่างกลับครับผมได้สามตัวนะครับ คอ คอปอกครับผมใส่ตากแดดใส่แดดเดียวนะครับ เดี๋ยวรอรุ่นรอบ สองทุ่มนะครับเนาะว่าสิปล่อยไว้โดนๆเนี่ยจังน้อยนะครับเพราะว่าสังเกตเบิ้งเหยื่อบ่ค่อยร่อนนะครับผม เดี๋ยวจากสองทุ่มจังไปเบิ้งรอบอีกรอบนะครับ นี่อันนี้ขาใส่เบ็ดแล้วย่างกลับมานะครับถือสามตัว เนาะเดี๋ยวแช่น้ำไว้ก่อนครับ ยุงหลายคักนะครับเดี๋ยวต้องก่อไฟไว้นะครับไล่ยุง ช่วงนี้นี่ ยุงนี่บ่ต้องพูดถึง <laughs> พวกปานเผิง นะ เดี๋ยวนั่งพักจากเท้านะครับแล้วก็ค่อยไปเบิ้งเบ็ดกัน ครับผมตอนนี้ทุ่มครึ่งนะครับ เดี๋ยวไปรอเบิ้งเบ็ดกันนะครับเนาะ ยาม นั่งเซาบ่ได้พี่น้องครับผมยุงหลายขนาดนะครับ เอ้ายางเลาะเบิ้งนะครับ ทำกินแล้ว เอียง งูติ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไปเบิ้งดีๆก่อนครับผมบัดทัดปลาโคใหญ่ มันหยัง โอ้โบยูครับผม แต่หมากเบ็ด ครับ หลังปากท่อนี่ วังแรงนี่มันดึงอยู่ ตอนนี้นี่ นี่เหยื่ออยู่นะครับ เอียงมากินบ่ เหยื่อหล่อนครับผม เหยื่อหล่อนไปแล้วครับ หลังนี้ เหยื่อดินอยู่นะครับ ทั้งนี้ผมใส่ไปสุดหม่อง ฝายน้ำร่นนะครับขึ้นไปพูนเพิ่นใส่แล้ว นะครับผม เดี๋ยวต้อง ย้อนกลับไปอีก <laughs> หลังนี้เอาแล้วนะครับผม ถึกแล้วถึกแล้วเนี่ย รุ่นเดียวกันเบิดนะครับปกคอ คอปก พันหมดเลยโอ้พันครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตัวปกคอใหญ่ครับ ลากเคลียร์ขึ้นมาเลยนะครับ นี่ครับผม <laughs> ข้อน้อยอีกแล้วครับผม นี่กินปลาเค็งตัวใหญ่นะครับเนี่ย ปลาคอใหญ่ไปใส่เบ็ดครับมื้อนี้ เอ้าปลาคือกันครับผม ตัวที่สี่นะครับสำหรับมื้อนี้ หลังต่อไปนะครับผม อยู่นี่หลังหนึ่ง หลังนี้ บ่อหล่อนครับผม อย่างน้ำคุณๆโอ้ยปูหนีบครับผม นี่ ปูกินเหยื่อ อีกหลังหนึ่ง หลังนี้บ่อหล่อนนะครับผม ใส่สูตรท่อนนี้ครับเดี๋ยวก็ต้องย่างย้อนกลับไปทางพูนนะครับเนาะบัดนี้ เดี๋ยวไปเปลี่ยนเหยื่อหลังนี้ก่อนนะครับยังไม่ทันได้เปลี่ยน หลังหนึ่ง หล่อนคือกันนะครับผม <laughs> เอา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 แล้วหลังนี้เอาแล้วนะครับ ดึงแล้ว อืมอืม โอ้โห อืม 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 นี่ครับผม นะ ใส่ไข่แน่ครับตัวนี้ นี่ครับผม ตัวที่ห้านะครับ อืม หมาน หลังต่อไปครับผม หลังนี้เดี๋ยว โอ้หลังนี้มีเหยื่อดินอยู่นะครับผม บ่กินครับ หลังต่อไป หลังนี้ หลังนี้ร่อนแล้วครับผม หลังนี้ร่อนอีกแล้วนะครับ บ่ค่อยถือครับผม ส่วนมากเหยื่อหล่อนนะครับ เอาหลังนี้เอาแล้วนะครับผม พอว่าหอดกับมาแล้วครับ จอนปอกนะครับ โอ้ตัวนี้ใส่งามครับ นี่ถือแล้วนะครับเหยื่อหล่อนมาหลายหลังนะครับผมบ่ถือ กำลังมาถือ เพิ่มอีกตัวหนึง นี่ อันนี้นะใหญ่กว่าหมูครับผมตัวนี้ ตัวที่หกครับ อ่ะมันๆนะครับ ไปต่อครับผม มองนี่ บ่ได้ใส่นะครับ มื้อนี้ผมมีใส่ใหญ่นะครับผม หกตัวใส่น้อยๆนี่หลังหนึ่งครับ มาบ่ โอ้เหยื่อยังดินอยู่ครับผม บ่มานะครับ หลังนี่ก็ หลังนี้เหยื่อหล่อนครับผม ข้างหน้านี่นะจะหลังสุดท้ายครับผม รอบนี้บ่ค่อยถือครับ ถือสามตัว เหยื่อหล่อนครับหลังนี้ อ่ะเดี๋ยวเปลี่ยนเหยื่อไว้ครับผม ยางกลับขึ้นมามีเสียงดิ้นครับผม หลังใด ปลาติดเบ็ดคือปลาสวบ มีเหยื่ออยู่นะครับ เสียงปลาสวบเตะ หลังนี้ โอ้เสียงปลาสวบเหยื่อซื่อๆครับผม ยางกลับมาหลังนี่ถือครับผม ทรงตัวใหญ่อยู่นะครับอู้ใส่งามอยู่ครับผม รุ่นนี้ โอ้โอ้โอ้ หลุดซะละ ผาดจริงไหมนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ติดดีวะเนี่ย อืม เอา ได้แล้วครับผมใส่งามอยู่ครับนี่ครับผม ใส่นี่ก็โอเคอยู่ครับ อืม อ่ะ ตัวที่เจ็ดนะครับผม อ่ามานอยู่ครับ นี่สี่ตัวรอบนี้ โอ้หลังนี้ก็ถือครับผมนั่นนั่นนั่นโอ้โหโอ้โหทรงแห้งแต่ละ คุณตึบเลยครับ ได้ยังไง โอ้ยของแล้วพี่น้องเอ้ย ไม่ไหล ปางอยู่อยู่นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ดูเตะ อืมอืมอืมโอ้ตัวนี้ตัวใหญ่ครับผม ใหญ่ โอ้ย เหยื่อใหม่นี่ก็ได้ นี่ เอา ไงครับผมตัวนี้ ขึ้นไปครับผม โอ้ตัวใหญ่มาแล้วครับผม นี่ ตัวที่แปดนะครับ มัน เป็นเหยื่อใหม่ครับ อ่ะมานอยู่ครับผมรอบนี้ได้มาเพิ่มอีกห้าตัว นะครับ อันนี้รอบแรงหัวค่ำนี่สามนะครับ ได้ปลาขากลับนะครับผมสองตัว ขาไปได้สาม อ่ะ ยินดีแท้ปลา โอ้ ตัวงามนี่ติดสุดท้ายครับผม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดตัวครับผมรวมทั้งหมดสองรอบนะครับโอ้ เห็นว่ากระมานอยู่ครับผมนี่ แปดตัว อ่ะเดี๋ยวที่เขาบ้านแล้วครับผม นี่นะครับเนาะ ปลาของเขาขึ้นนี่นะครับก็ต้องรอรุ่นตอนเช้าอีกเทียนึงนะครับผมว่าสิหมานบ่นะครับเนาะ ตัวใหญ่นี่กำลังถือตัวเดียวนะครับนอกนั้นก็เป็นปลารุ่นๆนะครับผม ใส่รุ่นๆนี่แปดตัวนะครับสำหรับคืนนี้นะครับ สวัสดีตอนเช้าอีกครั้งหนึ่งครับผม เช้านี้ครับมากับบรรยากาศหนาวๆนะครับผมหมอกลงนะครับทั้งหลังเขาพูดนะครับ เอาไปรุ่นเบ็ดน้ำกันนะครับเช้านี้เฮาสิมานเพิ่มอีกจากโตนะครับผม เมื่อคืนนี้ก็ได้ไป เจ็ดแปดโตนะครับพอได้อยู่พอได้กิน กลางของหลังแรก หลังนี้กินแต่เหยื่อครับผมมารอบใดก็กิน กินเหยื่อแล้วครับผมสายเบ็ดอยู่ปลายฟ้าพุ่นนะครับเหยื่อหล่อน เอาจังมาเก็บนะครับเดี๋ยวเลาะเบิ่งก่อนนะครับผม นี่หลังหนึ่ง หลังนี่กันร้อนครับผม มีอย่างบ่เสานี่ หลังนี่ ร่อนเบิดครับผมหลังนี้ร่อน น้ำติ่งๆอยู่พุ่นครับผมพุ่น น้ำ แมนบ่ เดี๋ยวเบื้องหลังนี่ก่อนหลังนี้ร่อน หลังนี้บ่ถือครับน้ำติ่งอยู่พุ่นครับ โอ้ย เบ็ดเบ็ดมองนี้เป็นเบ็ด โอ้โหเมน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  ถือแล้วนะครับผม ขอปกขอปก อืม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  อย่าอย่าอย่า นี่อ่ะตัวแรกแหกมานของเศร้านี่ อ่ะตัวแรกมาแล้วครับผมไส้เดียวกันนะครับกับเมื่อคืนนี่นี่ อ่ะ หลังต่อไป หลังนี่ หลังนี้ก็ร่อนโอ้ตอนเช้ามาเหยื่อร่อนเบิดนะครับ ร่อนดีแท้คือจังบ่ถึกป่า หลังนี่ก็ร่อน นะครับผม เหยื่อร่อนเบิดครับผม หลังหนึ่งอยู่นี่ โอ้หลังนี้มีเหยื่ออยู่ครับผมบ่ร่อน สงสัยเหยื่อสิตาย เสียงยัง โอ้ยตื่นเบิดเสียงป่าสวบพี่น้องครับผม โบถือนะครับเนี่ยเหยื่อล้วนเอ้ยเหยื่อหล่อน โอ้กินแต่เหยื่อครับผม นี่แหละใส่ ดุดุ <laughs> อย่างนี้ โอ้กดน้อยครับผม ถือปลากดน้อย โอ้เบิ่งกินปลาเค็งตัวใหญ่ครับ นี่ กดตัวแรกของมือนี่ตัวใหญ่น่าจะลงแม่น้ำเบิดแล้วครับ กำลังได้ครับผมปลากด เมื่อคืนนี่ก็บดถือนะครับ โอ้ติดค้างอีกต่างหากพี่น้องครับผมนี่ครับ มันบ่ได้ กลืนเบ็ดนะครับ อาจจะโฉบเหยื่ออะไรกับพลาดไปถือค้างมัน นะ นี่หลังนึงครับผม หล่อนคือกันโอ้ยหล่อน หล่อนบ่มีป่าติดครับผม อ่ะ เก็บแล้วครับ บ่หมานครับผมเศร้านี่ เหลืออยู่สองหลังครับ อีกหลังหนึ่ง บ่ถือนะครับเนาะ เหยื่อหล่อน นี่หลังสุดท้ายแล้วครับ ถือว่าหลังสุดท้าย หลังสุดท้ายโอ้โหเบิ่งเหยื่อคนเหยื่อข้างญี่ปุ่นครับ ปลาตอด ฮะเบิดแล้วครับผม เบ็ด ไปน้องคุณเป็นเบ็ดเพิ่นนะครับ อ่ะเก็บเบ็ดเสร็จเรียบร้อยครับผม ถือปลาที่สองตัวนะครับสำหรับเช้านี้ อ่ะครับผมเช้านี้ได้ สองตัวนะครับบ่ถือ คืนนี้ได้แปดนะครับเนาะ เอ๊ะปรากฏน้อยตัวเดียวปรากฏน่าจะ ลงแม่น้ำนะครับปรากฏตัวใหญ่นะครับ เดี๋ยวแต่ปรากฏตัวนี้หน่อย เปลี่ยนอยู่ นะครับผม นี่ ครับเนาะ เอาไปแกงแล้วครับสองตัวตัวใหญ่เมื่อคืนนี้นะครับนะ แกงกินตอนเช้าครับเหลืออยู่นี่ เจ็ดตัวนะครับ ขังไว้ปนไว้เจียวได้ใส่แกงใส่ต้มนะครับผม อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็พอได้อยู่พอได้กินครับผมได้ปลาทั้งหมดอ่า สิบตัวพอดีนะครับแต่ว่าตัวบ่ใหญ่นะครับเนาะมีตัวใหญ่อยู่ตัวหนึ่งนะครับสำหรับเหยื่อปลาเค็งอ่ะไว้มีเหยื่อเดี๋ยวไปใส่ไหมนะครับไหมปักเบ็ดช่วงนี้ก็บ่ค่อยมีนะครับเพราะว่าน้ำมันแห้งนะครับผมแต่ก็คนปักก็ หลายคนนะครับผมที่ไปปักอยู่แถวนั้นเนาะครับเนาะก็เลยบ่ค่อยมีหมองใส่ปานใดนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับกับพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพาหาอยู่หากินทางใดก็ติดตามกันคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ ขังไว้นี่ก่อนนะครับผม พอได้กินอยู่นะครับ เบ็ดสามสิบหลัง